S C B Podcast Wealth Matters. Think your way to wealth. Presented by S C B Wealth.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Wealth Matters เจาะลึกทุกประเด็นการเงินการลงทุน Insight เข้มข้นแบบคนวงใน ผมปิยศักดิ์มานะสันและ
ปุ้ยเกษรีอายุตกะค่ะ
ผมเอ็มเพิ่มศักดิ์จากมงคลชัยครับ
ครับเราสามคนยินดีเป็นอย่างยิ่งที่มาพูดคุยพอดแคสต์กับทุกท่านนะครับในคราวนี้ คราวนี้เนี่ยเป็น อี พี สอง นะครับผมเป็นเรื่องของโลกหลังโควิด สิบเก้า นะครับผมก็คือตอนที่แล้วเราคุยกันในเรื่องของภาคเศรษฐกิจมหภาคไปแล้วนะครับผมมีเรื่องของ New Normal เรื่องของ Consumer Risk Averse คราวนี้เนี่ยเราเจาะลึกในเรื่องของมาตรการของภาครัฐ เรื่องของการเงินการคลังเรื่องของการลงทุนต่างๆของภาครัฐว่า นโยบายที่เขาช่วยสนับสนุนเศรษฐกิจตอนที่ตกต่ำมากจากการปิดเมืองเนี่ยมันทำให้ผลกระทบมาลากยาวเป็นเรื่องของสกาเรื่องของแผลเป็นต่อเศรษฐกิจต่อเรื่องของการลงทุนยังไงบ้างนะครับผมผมขออนุญาตเริ่มก่อนเลยแล้วกันนะครับผมก็อย่างที่เราทราบกันพอหลังจากการปิดเมืองนะฮะในช่วงเดือนมีนาต่อเมษานะครับผมปิดไปสองในสามของเศรษฐกิจโลกเลยก็ว่าได้นะครับทั้งในนอกจากจีนที่เขาปิดก่อนเปิดก่อนแล้วก็ยังมีในอเมริกาในยุโรปต่างๆนะครับอิตาลีรวมไปถึง สเปนเรื่องของเยอรมันต่างๆที่ที่ปิดเมืองแล้วประเทศไทยเราก็ปิดเมืองไปด้วยพอปิดเมืองแน่นอนกิจกรรมทางเศรษฐกิจก็ทำไม่ได้นะทุกที่ก็เลยมีมาตรการในเรื่องของการคลังเข้ามาช่วยเหลือนะครับผมมาตรการเรื่องของการเลื่อนการชำระหนี้ต่างๆเรื่องการชำระภาษีแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องของการอัดฉีดเงินนะให้เงินต่อผู้ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยรวมๆแล้วมาตัวเม็ดเงินรวมๆแล้วเนี่ยอาจจะถึงเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี โลกนะถือว่ามหาศาลมากนะฮะประเทศไทยก็เรื่องของ ตัวเรื่องของการให้เงินตัว ห้าพัน บาทก็มีของอเมริกาเขาก็หกร้อยดอลลาร์ต่ออาทิตย์นะฮะทุกที่ก็มีอย่างนั้นนะครับผมทำให้หนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นค่อนข้างมากพอหนี้เพิ่มขึ้นค่อนข้างมากนะครับผมก็ ไอ เอ็ม เอฟ เขามองว่าตัวหนี้เนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นจากประมาณ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี ปีนี้ก็อาจจะเหยียบเหยียบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วปีหน้าอาจจะไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี ก็ว่าได้ไอ้เรื่องของการอัดฉีดมหาศาลเนี่ยแน่นอนว่ามันก็มาพร้อมกับนโยบายการเงินด้วยนะการคลังนี่เขาช่วยอัดฉีดในเรื่องของมาตรการให้เงินอุดหนุนภาครัฐใช่ไหมฮะให้ให้การเงินเนี่ยก็คือการลดดอกเบี้ยการลดดอกเบี้ยไม่พอแล้วก็ยังมีการทำ คิว อี นะครับผมเรื่องของการที่เข้าไปซื้อพันธบัตรต่างๆเนี่ยการซื้อพันธบัตรต่างๆนอกจากเงินเนี่ยมันจะเข้าสู่ภาคการเงินทำให้เรื่องของหุ้นที่เราคุยกันใน อี พี ที่แล้วปรับตัวดีขึ้นแล้วเนี่ยอีกทางนึงคือเรื่องของมันทำให้เกิดการกดในเรื่องของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรซึ่งมันก็คือคอสหรือต้นทุนของทางรัฐบาลอันนี้มันเลยทำให้เรื่องของภาระเรื่องของหนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกับสมัยก่อนในช่วง ตอนตอนสงครามโลกครั้งที่สองตอนนั้นเนี่ยการขาดดุลการคลังค่อนข้างมากเนี่ยทำให้รัฐบาลต้องออกพันธบัตรค่อนข้างมากเหมือนกันนะฮะแต่ว่าไม่มีภาคการเงินเข้ามาช่วยเนี่ย ตัวดอกเบี้ยเลยขึ้นค่อนข้างสูงมาก ตอนนี้เลยค่อนข้างดีขึ้นนะครับผมก็เลยทำให้ผลตอบแทนพันธบัตรนี้ยังอยู่ในระดับต่ำอยู่นะครับผมครับ
ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการทำทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยก็เพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจใช่ไหมคะ
ครับ
โดยการพยายามอัดฉีดสภาพคล่องทั้งทางด้านการเงิน แล้วก็ทั้งทางด้านการคลังเพื่อให้เงินเข้ามา
ครับ
แต่ก็มีคำถามประเด็นหนึ่งที่ทุกคนก็คงจะหาคำตอบกันอยู่ว่า แล้วเขาจะเอาทางด้านของเงินมาจากไหน รัฐบาลเนี่ยเวลาที่จะต้องเอามาใช้จ่ายเนี่ยส่วนใหญ่เขาต้องออกพันธบัตรใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วการออกพันธบัตรเนี่ยมันจะทำให้ bond yield เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น
อืม
เนื่องจากว่าจะต้องมี supply bond ออกมาเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะ
อืม
อันนี้เนี่ยทางด้านของ
ครับ
คุณออสตินเนี่ยมองว่าไอตัวพันธบัตรที่ทำให้ตัว bond yield ปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะส่งผลกระทบอะไรมากไหมคะ
อืมอันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากนะครับผมก็เอ่อเรียนในรายละเอียดอย่างนี้นิดนึงแล้วกันนะครับผมก็คือว่าอย่างที่เราทราบกันพอเวลาขาดดุลการคลังมากก็ต้องออกบอนด์มากใช่ไหมออกพันธบัตรมามาขอกู้เนี่ยตามในในเชิงเศรษฐศาสตร์เนี่ยพอออกพันธบัตรมาขอกู้เนี่ยมันคือการดึงสภาพคล่องออกจากระบบพอดึงสภาพคล่องดอกเบี้ยปกติมันจะสูงขึ้นใช่ไหมครับผมศัพท์เศรษฐศาสตร์ก็เรียก crowding out อะไรต่างๆเนี่ยมันคือดอกเบี้ยมันสูงขึ้นฉะนั้นในคราวนี้อย่างที่ผมเรียนไปนิดนึงนะครับและก็อย่างที่คุณปุ้ยถามมาด้วยมันคือการที่ภาคการเงินธนาคารกลางเนี่ยเข้าไปช่วยแต่ก่อนเนี่ยถ้าเผื่อเขาดึงเงินออกจากระบบโดยปกติคนที่ซื้อบอนด์ก็คือประชาชนพอซื้อบอนด์เข้าไปมากๆเนี่ยมันดึงดอกเบี้ยข้างในสูงขึ้นหรือพูดง่ายๆคือผลตอบแทนพันธบัตรสูงขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้คนไม่อยากลงทุนแต่คราวนี้เนี่ยแบงก์ชาติเนี่ยเข้ามาช่วยก็คือเขาพิมพ์เงินสดใหม่เนี่ยเข้ามาซื้อพันธบัตรนะฮะมันก็ทำให้ในเรื่องของดอกเบี้ยพันธบัตรไม่ได้สูงขึ้นนะครับผมครับอันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจประเด็นหนึ่งครับน้องเอมครับ
ใช่
ครับ งั้นเราพอจะพูดได้ไหมฮะว่าถึงแม้ว่าพันธบัตรมันจะเยอะขึ้นเนี่ย
ครับ
แต่สภาพคล่องในระบบเนี่ยมันก็เยอะขึ้นด้วย
อืม ใช่
มันเลยเข้ามาซื้อพวกพันธบัตรเหล่านี้นะฮะ มันเลยกดให้ดอกเบี้ยเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มขึ้นมา
ใช่
อันเนี้ยผมมีมีประเด็นหนึ่งที่อยากจะมาเล่าอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับผมเชิญแชร์เลยครับ
คือเรื่องไอ้ตัว ไอ้เรื่องเอ่อพันธบัตรที่ให้อัตราผลตอบแทนติดลบ นะครับ เรื่องนี้มันเป็นประเด็นที่พูดกันเยอะมากเมื่อตอนกลางปี
ใช่
สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา
ครับเพราะว่าอัดฉีดมากๆจนดอกเบี้ยเป็นศูนย์แล้วก็ติดลบเลยไม่ใช่ดอกเบี้ยธรรมดาแต่เป็นดอกเบี้ยของพันธบัตรระยะยาวๆออกไป
นะฮะตอน ใช่ คืออย่างอย่างปีที่แล้วเนี่ยไอปริมาณของพันธบัตรที่ให้ผลตอบแทนติดลบเนี่ยมันพุ่งขึ้นไปสูงกว่า สิบหก ล้านล้านเหรียญนะฮะทั่วโลกนะครับโดยหลักๆเนี่ยมันมาจากยุโรปแล้วก็ญี่ปุ่น
อืม ครับ ครับ
นะแต่หลักๆเลยคือยุโรปนะครับ แต่พอเรื่องเอ่อ conflict ระหว่างอเมริกากับจีนเนี่ยมันดีขึ้น
อืม
นะครับ พวกพันธบัตรพวกเนี้ยมันก็เขาเรียกว่าไง มันก็ผลตอบแทนมันก็ก็เริ่มดีขึ้น คือเหมือนกับว่าคนกลัวความเสี่ยงน้อยลงนะครับ ก็เลยแบบ เอ่อหันมาถือหุ้นหามาอะไรมากขึ้น
อืม
นะครับ แต่พอมาปีนี้เนี่ย
อืม
มาเกิดเรื่องโควิดนะครับ ธนาคารกลางต่างๆ มีการอัดฉีดสภาพคล่องเข้ามาเยอะนะฮะเงินมันก็ไหลเข้าไปที่พันธบัตรอีกเหมือนเดิม
อืม ครับ ครับ
นะครับ จากตัวเลขพันธบัตรที่ให้ผลตอบแทนติดลบนะฮะที่มันลงมาที่ประมาณ แปด ล้านล้านเหรียญนะฮะในช่วงต้นปีนะครับ
อืม
ตอนนี้มันพุ่งกลับมาที่ สิบหก ล้านล้านเหรียญอีกรอบแล้วพี่ออสติน
โอ้โหก็คือกลับไปเหมือนเก่าเลยพูดง่ายๆคือว่าถ้าเราซื้อพันธบัตรเนี่ยในในพวกที่ผลตอบแทนติดลบเนี่ยเอ่อแล้วถือไว้จนถึงครบกำหนดจะห้าปีสิบปีอะไรก็แล้วแต่ในที่สุดเราเสียขาดทุนเราเสียเงินต้นไปด้วยหน่อยๆด้วย
ใช่ ขาดทุน ใช่ เนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนิดนึงเพราะว่าคนพูดกันเยอะนะฮะเรื่องพันธบัตรติดลบ
อืม
ครับ
แต่ว่ามันเป็นยังไง
เออนั่นน่ะสิ
อ่าทำไมถึงยังซื้ออยู่ล่ะคะ
ติดลบแล้วซื้อซื้อไปทำไม
เออ ใช่
คืออย่างนี้ฮะ การที่พันธบัตรมันให้ผลตอบแทนติดลบเนี่ยก็คือพันธบัตรเนี่ยมันแพงมาก
ครับ อืม
นะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นพันธบัตรเนี่ยถ้ามันมีมูลค่าที่หน้าตั๋วนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพัน แต่ถ้าผมไปซื้อมันในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ แล้วมันมีเวลาระยะเวลาอีก สาม ปีในการครบกำหนดนะฮะ แล้วผมได้ดอกเบี้ย ปีละ ห้าสิบ บาท นะครับ พูดง่ายๆคือ สาม ปีเนี่ยผมจะได้ดอกเบี้ย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
อืม
นะครับ แล้วก็พอครบกำหนด ผมจะได้เงินเงินจากราคาหน้าตั๋วที่ หนึ่งพัน
อืม
เบ็ดเสร็จผมจะได้เงินทั้งหมดในการลงทุนครั้งนี้คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้า
ร้อยห้าสิบ
ห้าสิบบาท
สิบบาท
ครับ
แต่ว่าตอนที่ผมซื้อไปลงทุนครั้งแรกคือ หนึ่งพันสองร้อย บาท
อืม
เนี่ยแหละผมขาดทุน
อื
ห้าสิบ บาท เนี่ยแหละคือ
ม
พันธบัตรที่ให้ผลตอบแทนติดลบ
ติดลบอันนี้คือของจริงเลยรูปแบบการเอ่อนักเรียนด้านการเงินที่ที่คุยกันเลยอืม
ใช่ ใช่แต่ประเด็นคือแล้วทำไมยังต้องซื้อ
เออทำไมอ่ะ
อ่า
มันเป็นเรื่องของ regulation ด้วย แล้วก็เรื่องที่ว่าไม่มีทางเลือก
อืม อืม
นะครับ อย่างในยุโรปอย่างพวกธนาคารพาณิชย์อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ยังต้องเข้าไปซื้อนะครับ
ครับ อืมอืม
จะเห็นได้ว่าเขาจะมีพันธบัตร สามสิบ ปีหรืออะไรพวกนั้นอะพวกนั้นอะ ถ้าถือจน สามสิบ ปีก็คือขาดทุนหมด แต่ว่าเขาหวังที่ว่าจะซื้อแล้วก็ไปขายต่อเพื่อที่จะได้ capital gain
อืม
เยอรมันเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับ เขาเป็นประเทศที่ดำเนินนโยบายด้านการเงินการคลังที่เรียกว่า conservative มากๆนะครับ
อืมสมัยก่อนใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาจะไม่ค่อยยอมออกพันธบัตรใหม่ๆออกมา
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย supply ในในตลาดเนี่ยมันก็ค่อนข้างจำกัด
อืม
พอเงินเยอะขึ้นเยอะขึ้นมันก็เลยเป็นเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา
อืมก็กลายเป็นว่าคนก็ยังต้องลงทุนในเรื่องของพันธบัตรอยู่ทั้งในเรื่องของ regulation ต่างๆที่น้องเอ็มว่าด้วยรวมไปถึงบางบางคนอย่างสมมุติว่าอย่างผมถ้าผมกลัวความเสี่ยงมากไม่รู้จะไปลงในไหนไปลงในพันธบัตรอย่างน้อยสิ้นปีเอ่อสิ้น
ใช่
period ไปผมก็ยังได้เงินต้นอยู่บ้างถึงแม้ว่าเงินต้นจะหายไปหน่อยนึงนะแต่ก็อาจจะดีพอๆกับฝังตุ่มแถวๆนั้น
อะไรแถวๆนั้น
ใช่ไหมครับครับผมคุณปุ้ยครับครับ
ค่ะ มันก็เป็น there is no alternative investment เลยนะคะใช่น้องทีน่านะคะ
อ๋อทีน่าน้องทีน่าเนี่ยนะเออ
ตอนนี้เราเห็นว่าดอกเบี้ยต่ำคนไม่รู้จะไปลงทุนน่ะอย่างอะไรดีใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยดอกเบี้ยต่ำก็ยังสนับสนุนตลาดหุ้นด้วยนะคะ ก็ตอนนี้เราก็เห็นเลยว่าสภาพคล่องที่อัดๆเข้ามาจากที่คุณออสตินพูดเนี่ยตลาดหุ้นก็ยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นได้อยู่
อืม ครับ
ตอนนี้เราจะเห็นเลยนะคะ
อืม
อย่างวันนี้ที่เรา ทำรายการกันอยู่เนี่ยเราจะเห็นว่าหลายตลาดเนี่ยกลับมาสูงกว่าช่วงก่อนเกิดโควิดแล้ว
ครับผม อืม
นะคะไอตอนที่ตลาดหุ้นเนี่ยกลับไปดิ่งต่ำสุดเลยเนี่ยประมาณช่วงถ้าเราไม่นับตลาดหุ้นจีนเพราะเขาโดนก่อนนะคะ
โดนก่อนดีก่อน
ที่อื่นเนี่ยอย่างถ้าเป็นอเมริกาเนี่ยก็จะประมาณวันที่ ยี่สิบสาม มีนาเป็นจุดที่ต่ำสุดเลยตอนนี้เนี่ยมัน
ครับ
rebound ขึ้นมาเหนือจุดตอนนั้นแล้วนะคะอย่างตลาดหุ้นอเมริกาเองเนี่ย
ครับ
year to date นะคะปัจจุบันวันนี้ที่เราคุยกันเนี่ยก็บวกมา ห้าเปอร์เซ็นต์ ละตลาดหุ้นจีนก็บวก
โอ้โห
สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะคะแต่มันมีสินทรัพย์หนึ่งที่บวกเยอะมาก
คือ
ทองคำค่ะ
โอ้เหรอครับ <laughs> ตบเข่าฉาดทำไมอะครับ
เป็น ใช่ <laughs> เป็นสินทรัพย์ที่ได้รับประโยชน์จากการที่ bond yield อยู่ในอันดับระดับต่ำนะคะก็คือว่า real interest rate หรือว่า
อ๋อ
bond yield ที่มันอยู่ในระดับที่ติดลบเนี่ย
ครับ
มันทำให้นักลงทุนเนี่ยเขาไม่มีทางเลือกเขาก็มองว่าหนึ่งความผันผวนก็ยังอยู่สูงทำไมเราจะไม่ไปถือสินทรัพย์ที่มันปลอดภัยล่ะซึ่งทองคำเนี่ยก็เป็นสินทรัพย์หนึ่งที่ปลอดภัยเราก็เลยจะเห็นว่าทองคำมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาในช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างมากเลย
อืม อืม ครับ อืม อื
ครับ
นะคะ
มครับก็นอกจากนั้นก็เรื่องของความกลัวเรื่องของ
อืม
geopolitics ความเสี่ยงปัญหาเรื่องการเมืองการเมืองต่างๆด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะแต่ว่ามันมีตัวหนึ่งที่ทองคำอาจจะแพ้ได้ถ้าหากว่ามีความคืบหน้าเรื่องวัคซีนนะคะแล้วก็พอขึ้นมาเยอะๆก็อาจจะมีการแบบขายทำกำไรออกมาค่ะแต่ก็ยังเป็นอีกสินทรัพย์หนึ่งที่ได้รับประโยชน์จากธีมที่คุณออสตินบอกกับน้องเอ็มบอกเลยก็คือว่าตอนนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรที่ให้ผลตอบแทนดีๆมากๆแล้วแล้วก็ดอกเบี้ยยังอยู่ในระดับต่ำใช่ค่ะ
เออ อ๋อ อืม อืม no alternative ทีหน้าเลย อ๋อฉะนั้นอย่างนี้โอ้ยผมมีเงินร้อยหนึ่งเนี่ยซื้อทองหมดเลยร้อยหนึ่งเลยดีไหมครับมันยังไงก็ขึ้น
จริงๆมันเป็นสินทรัพย์ที่มันมีความผันผวนนะคะเราไม่ควรที่จะไปทำแบบนั้นเลยค่ะคุณออสตินเพราะว่า
ครับ อ๋อ
มันความผันผวนมันสูงนะคะเราอาจจะมีพอทองเนี่ยติดพอร์ตเอาไว้ได้แต่ว่ามันต้องเป็นในสัดส่วนที่ไม่มากนะเพราะว่าเวลาที่
อ้าว ครับ อืม อ่ะสักเท่าไหร่ดี
อ่าน่าจะประมาณสัก สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะขึ้นอยู่กับความเสี่ยงของนักลงทุนเพราะว่าถ้ารับความเสี่ยงได้ไม่มากมันไม่ควรจะมีไปเยอะกว่า
อ๋อ
อืม
นี้ค่ะ
ครับครับ
ครับนอกจากนอกจากที่แบบว่าที่อย่างที่พี่ปุ้ยพูดนะครับ
ครับ
ทองคำเนี่ยมันสร้างกระแสเงินสดอะไรให้พี่ออสตินไม่ได้เลยนะ
อืม
อืม
อ่าแต่ว่าถ้าเผื่อพันธบัตรที่น้องเอ็มพูดมันก็ติดลบไปเรื่อยๆก็อย่างนี้ก็เออในที่สุด
แต่ว่ามันก็ยังมีมันก็ยังมี cash flow เข้ามาแล้วก็
อ๋อมี cash flow ใช่ใช่ใช่เป็นดอกเบี้ยในในแต่ละงวดแต่ละงวด
แล้วก็แล้ว ใช่แล้วก็แล้วพี่ก็ยังมีโอกาสขายที่ในระดับที่แบบราคาแพงขึ้นในอนาคตได้
อืม
เพราะว่าเราเชื่อ
ยิ่งถ้าเผื่อดอกเบี้ยต่ำอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ดอกเบี้ยมันยังต่ำต่อเนื่องนะครับสภาพคล่องก็ยังเยอะต่อเนื่อง
อืมครับ อืมเนี่ยเออก็เลยขออนุญาตดึงเข้ามาในเรื่องเศรษฐกิจอีกนิดนึงแล้วกันพอดอกเบี้ยถ้าเผื่อคุยกันว่าจะต่ำต่อเนื่องต่ำต่อเนื่องมากขึ้นใช่ไหม
นะครับ
ค่ะ
มันเลยทำให้คนค่อนข้างกังวลแล้วก็ทำให้ธนาคารกลางบางธนาคารกลางต้องทำประมาณว่าแบบ yield curve control
ครับ
ใช่ไหมฮะคือการเรื่องของการคุมว่าดอกเบี้ยเป้าเนี่ยไม่ควรที่จะต่ำลงเท่าไหร่อย่างของญี่ปุ่นเนี่ยเขาทำมาตั้งแต่สมัยแฮมเบอร์เกอร์เลยหนึ่ง
ใช่
สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม สองพันสิบสอง สิบสามอะไรเนี่ยก็คือคุมเรื่องของดอกเบี้ยพันธบัตรสิบปีของเขาให้อยู่ประมาณศูนย์แล้วก็บวกลบได้หน่อยตอนพี่ฟังข่าวก็แบบเฮ้ยทำไมมันต้องคุมไว้ขนาดนั้นวะเพราะไม่งั้นเนี่ยคนกลัวมากๆอย่างที่น้องเอ็มว่าเฮ้ยคนเข้าไปซื้อพันธบัตรญี่ปุ่นมากๆจนติดลบมากๆเลยฉะนั้นแบงก์ชาติเขาก็เลยต้องทำ
อืม
คิว อี แบบพอสมควรเพื่อตั้งเป้าไว้ให้อยู่ในระดับนั้นครับผม
ครับก็คือ คือพี่พี่มองว่าจากนี้ไปเนี่ย แม้แต่เรื่องการควบคุมดอกเบี้ย
อืม
หรือแม้แต่การแบบจะอัดฉีดปริมาณ คิว อี เนี่ยมันก็มีมาตรฐานใหม่หรือมันก็มี new normal ใหม่เช่นกันใช่ไหมครับ
ใช่ ก็คือเรื่องของการอัดฉีดยังมีอยู่ต่อเนื่องแต่อย่างน้อยอย่างน้อยเนี่ยแบงก์ชาติเนี่ยเขาต้องหันมาคุมมากขึ้นละแต่ก่อนเนี่ยใช้แต่ดอกเบี้ยนโยบายคือคุมตัวสั้นใช่ไหมคุมดอกเบี้ยพันธบัตรหนึ่งวันเนี่ยใช่ไหมให้อยู่ในระดับที่ที่ที่ต้องการใช่ไหมจะ ศูนย์จุดห้า จะศูนย์อะไรก็แล้วแต่ตอนนี้ไปคุมตัวยาวแล้วคุมมันทั้งเส้นเลยให้มันแบนลงเลยนะครับผมรวมไปถึงเรื่องของซึ่งข้อดีของมันเนี่ยก็คือนอกจากเรื่องของการที่จะทำให้ยิวไม่สูงหรือไม่ต่ำจนเกินไปแล้วเนี่ยมันก็ยังทำให้เรื่องของต้นทุนทางการเงินของเรื่องของรัฐบาลก็ยังไม่ได้ค่อนข้างสูงมากด้วยนะครับผมนโยบายอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นนโยบายการเงินแนวใหม่เรียกว่า
อืม ครับ
Modern Monetary Theory นะครับผมก็ก็จะเป็นตัวช่วยในเรื่องภาพตรงนี้ต่อไปครับผม
อืม ครับ
ก็เราก็คงต้องตามนะคะ ด้านเฟดเขาจะประชุมคราวหน้าว่าเขาจะมีการส่งสัญญาณทำ
อืม
yield curve control หรือเปล่า
เออใช่ก็มีการคุยกันมากขึ้นตรงนี้นะฮะซึ่ง yield curve control มากขึ้นนี่มันมันดีหรือไม่ดียังไงนะฮะมันดูเป็นการ relax การผ่อนคลายนโยบายการเงินมากขึ้นใช่ไหมครับคุณปุ้ย
ใช่ค่ะ แต่ว่ามันก็คงต้องดูว่าเขาทำตรง tenor ไหน เขาจะทำตัวสั้นหรือเขาจะทำตัวที่ยาวหน่อย
อืม
อย่างของญี่ปุ่นก็ทำสิบปีใช่ไหมคะ
อืม อ่าอ่าออสเตรเลียเหมือนได้ยินว่าเป็นสามปี
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือยังเป็นสิ่งที่เราคงต้องดูเหมือนกัน
ครับผมก็
เพราะมันจะมีผลกับ
อืม
shape ของความชันของตัว yield curve ด้วยใช่ไหมคะ
อืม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  แต่ถ้าคุยกันในเรื่อง yield curve แล้วเนี่ยก็จะอาจจะแตะหน่อยนึงว่าแบบจริงๆถ้าเผื่อมันแบนมากๆหรือต่อให้ yield curve หมายถึงว่าผลตอบแทนพันธบัตรระยะสั้นกับระยะยาวใช่ไหมครับผมถ้าเผื่อมันแบนแปลว่ามันมันขนานกันมันใกล้กันจะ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 หนึ่งวันหรือจะสิบปีเนี่ยดอกเบี้ยให้เท่าๆกันอะไรเงี้ยผลมันอาจจะไม่ค่อยดีต่อหุ้นบางกลุ่มอย่างเช่นหุ้นกลุ่มแบงค์ใช่ไหมครับผมเพราะว่ากลุ่มแบงค์เนี่ยจริงๆเขาก็อยากให้
ครับ
yield curve มันค่อนข้างชันหน่อยฉะนั้นไปลงทุนเป็นเรื่องของการปล่อยสินเชื่อยาวๆก็จะได้ได้ผลตอบแทนบ้างถ้าเผื่อมันแบนอย่างนี้ในที่สุดเขาก็ต้องปล่อยเรื่องของสินเชื่อที่มีความเสี่ยงค่อนข้างสูงขึ้นเพื่อให้ได้กำไรขึ้นมันก็อาจจะไปกระทบตรงนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ แล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าแบนแบบนี้ก็จะดีกับกลุ่มเทค
อืม อ๋อกับเทคโนโลยีเออทำไมล่ะครับ
อ่า ใช่ค่ะกลุ่มเทค
หลักๆเลยนะเพราะ tech เนี่ยคุณภาพมันสูงไงฮะ
อ๋อ
คุณภาพสูงฐานะทางเงินแข็งแกร่ง
ครับ
นะครับหนี้น้อย
อืมอืมอืม
นะครับคือกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ย
ต่อให้ผลตอบแทนยาวๆเนี่ยมันจะแบนยังไงก็ก็โอเค
ใช่ อย่างอย่างพันธบัตรสิบปีสหรัฐอย่างที่เราเห็นถึงแม้ช่วงนี้มันจะเด้งๆขึ้นมาแต่ก็ยังต่ำกว่าศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ อืมอืม ฮะ
นะครับหุ้นที่คุณภาพสูงๆนะครับขอกลับมาที่ Apple อีกเหมือนเดิม
อ่า
นะครับต่อให้มันจะ พี อี สามสิบ กว่าเท่า สี่สิบ เท่านะครับถ้า convert กลับมาเป็น yield เนี่ยมันก็ยังมากกว่า สองเปอร์เซ็นต์
อืมยังถือว่าค่อนข้างดี
คือตอน คือตอนนี้มัน new normal
เออครับ
นะครับ เขาไม่ดูแล้วว่าถูกว่าแพงเขาดูว่าดีหรือเปล่าคุณภาพสูงหรือเปล่า
อืม อืม
ถ้าดีและคุณภาพสูงนะครับจ่ายแพงหน่อยเขาก็โอเค
ครับ อืม
ดีกว่าไปถือเงินสดเฉยๆ
อืมฉะนั้นอย่างนี้ก็คืออ่าเป็นภาพเหมือนกับ
นะครับ
อี พี ที่แล้วที่เราคุยกันเลยหุ้นในกลุ่มเรื่องของเทคโนโลยีเทคโนโลยีนี่ยังไปได้ค่อนข้างดีนะฮะ
ใช่คือมันกลายเป็นว่าเทคโนโลยีหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีนะครับมันมีคุณลักษณะหลายๆอย่างนะฮะ
ครับ
ที่มันมันเข้ากับกับสถานการณ์ณปัจจุบันจนถึง
อืม
สถานการณ์ในอนาคต
อืมทั้งเรื่อง
นะครับ
work from home ทั้งเรื่องของเอ่อเอ่อการปฏิวัติอุตสาหกรรมปฏิวัติเทคโนโลยีในอนาคตที่ต้องใช้กันมากขึ้นจะจะคุยอะไรกันต่อมีอะไรด้วยเอ่อแล้วก็เรื่องของเอ่องบทางการเงินของเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ย่ำแย่นะถือว่าค่อนข้างดี
ใช่ ใช่แล้วด้วยภาวะแบบนี้เนี่ย
ครับ
เขาสามารถเติบโตโดยการแบบไปซื้อกิจการคนอื่นด้วยก็ได้
อื
ไม่จำเป็นต้องเติบโตด้วยแบบธุรกิจหลักของเขาเพียงอย่างเดียว
ม อืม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 ก็สมมุติถ้าเผื่อลงหุ้นก็คงต้องหุ้นเทคโนโลยีที่อาจจะต้องจับตาถึงแม้มันราคามันอาจจะสูงบ้างพอสมควรในปัจจุบันใช่ไหมครับแล้วถ้าดูในเรื่องของเอ่อตัว
นะครับ
asset class อื่นๆสินทรัพย์อื่นๆเนี่ยอย่างหนึ่งดอกเบี้ยต่ำมากๆแล้ว low rate low growth แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เราคุยกันเรื่องการเงินการคลังที่อัดทั้งการเงินการคลังสุดๆอย่างเงี้ยดอกเบี้ยไปไม่ถึงไหนเนี่ยแล้วเอ่อพวกสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนคงที่และดีกว่าดอกเบี้ยอย่าง REIT เนี่ยถือว่ายังค่อนข้างไปได้ด้วยดีหรือเปล่าครับคุณปุ้ย
ก็ถ้าดูตอนนี้เนี่ยนะคะก็จะเห็นว่าการจ่ายเงินปันผลหรืออัตราการจ่ายเงินปันผลของตัว REIT เองเนี่ยมันก็ยังให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าพวกตัว bond yield นะคะก็ถ้าเกิดว่าคนที่สามารถลงทุนระยะยาวแล้วก็อยากได้
อืม
cash flow เข้ามาเนี่ย
ครับ
ตัว REIT เองเนี่ยมันก็ยังดีอยู่ในบนบนช่วงของ search for yield แบบนี้ค่ะก็ยังคิดว่าดี
อื ม อืมคราวนี้แต่ว่าเห็นบางอาจจะต้องเลือกบางกลุ่มหรือเปล่าฮะถ้ากลุ่มที่เป็น REIT ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหาในเมืองพวก commercial ตึกอะไรเงี้ยต่อไปมัน work from home อะไรต่างๆมันเป็นยังไงครับ
ครับจริงๆนะครับราคาของ REIT เนี่ยไม่ว่าจะกลุ่มที่พี่ออสตินได้พูดถึงนะฮะไม่ว่าจะเป็นพวกห้างหรือว่าจะเป็นพวกตึกออฟฟิศอะไรพวกนี้เนี่ย
อืม อืม ครับ
เหมือนราคาเนี่ยมันก็ price in สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นไประดับหนึ่งละ นะครับแล้วก็ภาพรวมของกลุ่ม REIT เนี่ย
ฮะ
มันยังดีอยู่ไหมผมยังเชื่อว่ามันยังน่าสนใจอยู่ในเรื่องของเงินปันผลนะครับแต่ว่าความน่าดึงดูดของมันเสน่ห์ของมันเนี่ยมันจะไม่เหมือนช่วงก่อนเกิดโควิดละ นะครับเพราะว่ามัน
อืม
new normal อะ
อืม
นะครับบริษัทต่างๆนะครับที่ไม่ได้ใหญ่มากหรือฐานะการเงินไม่ได้แข็งมากนะครับเขาอาจจะมีการเช่าในพื้นที่ที่ลดลง
อืม
นะครับแล้วก็อาจจะหันไปแบบไปเช่าในตึกที่แบบมันห่างจากกรุงเทพแต่ว่ารถไฟฟ้าผ่าน
อืมอืม
อะไรเงี้ยมากขึ้นที่
ซึ่งพวกนี้เขาไม่ได้ทำ REIT กอง REIT อย่างนั้นใช่ไหมหรือว่าก็ทำเหมือนกัน
ก็อาจจะมีทั้งสองอย่างนะครับหรือบางคนอาจจะหันมาใช้แบบเออใช้ซูมประชุมกันเลยแล้วก็
อืมอืมอืม อ่าใช่
แล้วก็นัดเจอสัปดาห์ละหนึ่งครั้งแทนอะไรเงี้ย
อืมซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นก็อาจจะลง REIT ก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่อย่างนั้น
คือคือในเรื่องของเงินปันผลอ่ะมันยังพอมันยังพอได้แต่ว่าจะไปหวังว่าจะมี
ครับ อืม
capital gain เยอะๆเหมือนช่วงที่ผ่านมาที่แบบ สองสาม ปีที่ผ่านมาที่แบบ เอ่อ capital gain บวกกับเงินปันผลเนี่ยปีหนึ่งได้แบบระดับแบบ
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์บวกลบเลยอะไรเงี้ย
อืม
ภาพอย่างนั้นเนี่ยคงเห็นได้ยากขึ้น
อืม
นะครับแล้วก็อย่างพวกห้างหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็กลายเป็นว่าคนก็หันไปออนไลน์เยอะขึ้น
อืม
อย่างผมเดิมผมอาจจะมีแบบสาขาทุกเซ็นทรัลทุกสาขาเลยผมอาจจะลดละเหลือมีแค่บางสาขาพอแล้วก็เน้นไปลงทุนในเรื่องของอีคอมเมิร์ซแทน
ครับ อื
เริ่มเห็นหลาย
ม
ๆ ยี่ห้อนะคะที่เป็นแบรนด์เนมเลยนะคะ
ครับ
ที่อยู่บนห้างเนี่ยมาทำเป็น
อืม
Facebook Live ขายของแล้วค่ะ
อ๋ออ๋อคุณปุ้ยแบรนด์
เดี๋ยวนี้ เพราะฉะนั้นการเช่าพื้นที่
แบรนด์เนมนี่ตามอย่างดีใช่ไหมครับ
<laughs> ตามอย่างดีค่ะก็เราก็คงเห็นการเช่าพื้นที่ที่น้อยลง
<laughs> ครับ ครับอื
นะครับ ถ้าคือถ้าสรุปนะฮะก็คือเหมือนกับว่าเรื่องเงินปันผลยังคงน่าสนใจอยู่นะครับแต่ว่ามันคงไม่ได้เติบโตดีเหมือนก่อนหน้านี้นะครับ
ม อืม ครับ
แล้วก็การที่จะหวังที่จะได้
อืม
capital gain เยอะเหมือนก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็คงไม่ใช่ นะครับแต่ก็ยังเป็นสินทรัพย์ที่ยังน่าลงทุนอยู่ไหมก็ยังน่าลงทุนอยู่
อืม
นะครับ
ครับก่อนอื่นเดี๋ยวมีประเด็นสินทรัพย์อื่นๆที่น่าสนใจไหมครับอย่างเช่นพวกหุ้นกู้พวกเรื่องของหุ้นในบริษัทต่างๆเนี่ยถือว่ายังน่าลงทุนไหมครับคุณปุ้ยลองแตะสักนิดนึงครับผม
ค่ะ ถ้าเกิดว่าดูตอนช่วงที่เกิดโควิดนะคะคุณออสตินจะเห็นเลยว่าที่เขาดูเป็นตัวที่เรียกว่า
ครับครับ
credit spread ก็คือส่วนชดเชยความเสี่ยงที่มันอยู่เหนือพันธบัตรนะคะ
อืมอืม
เราจะเห็นว่า credit spread เนี่ยมันมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นไปมากเลย เพราะว่าอะไร เพราะนักลงทุนเนี่ยกังวลแล้วก็กลัวความเสี่ยง
เออ
ก็เลยต้องการ
กลัวมันจะเจ๊งว่าอย่างนั้นอืม
ใช่ ก็เลยต้องการส่วนที่มันมาเป็นเหมือนคล้ายๆกับตัวที่เป็น cushion เนี่ยที่เพิ่มมากขึ้น แต่ตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าหลังจากที่ธนาคารกลางที่ต่างๆเนี่ยพยายามอัดฉีดเงินเข้ามาค่ะเราจะเห็นเลยว่า
อืม
credit spread หรือว่าไอ้ตัวส่วนชดเชยตรงนี้เนี่ยมันถูกปรับลดลงมาค่อนข้างมาก
อืม
แล้วก็อยู่ใกล้เคียงนะคะกับระดับเดิมแล้วตั้งแต่ก่อนเกิดโควิด มันก็แปลว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเอ่อที่คนกลัวๆกันเนี่ยก็เริ่มกลัวน้อยลง
อืม
แต่ถ้าถามว่าตอนนี้เนี่ยความน่าสนใจเราก็อาจจะเห็นว่าราคาค่ะของพวกตราสารหนี้ภาคเอกชนต่างๆเนี่ยก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ อื
อ่าหลังจากที่มันมีการฟื้นตัว
ม
ทีนี้เนี่ยไอ้ถ้าเกิดจะลงทุนเนี่ยมันต้องเลือกนะคะเลือกตัวที่มีเอ่อ
อืม
investment grade ก็คือว่ามีแบบค่อนข้างที่จะมีอันดับความน่าเชื่อถือที่ค่อนข้างดี
ครับ
มีการ default ที่ต่ำ
อืม
นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปลงทุน
พวก junk bond เนี่ยไม่ไหว
อ่าไม่ไหวค่ะ ถ้าเราจะไปลงพวก high yield bond เนี่ยมันก็อาจจะต้องเลือกนิดนึง
ครับ อืม
เพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะส่งผลกระทบนะคะ ก็อาจจะต้องเลือกที่เป็น investment grade มากกว่าที่จะเป็นพวก high yield ค่ะ
อืมครับก็ครอบคลุมนะครับผมทุกทุก
อืม
asset class เลยฉะนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอเรียนสรุปเลยแล้วกันใน
ครับผม
อี พี นี้เราคุยอะไรกันบ้างนะครับผมคราวนี้เราคุยในเรื่องของโลกหลังโควิด สิบเก้า ตอนที่สองนะครับผมก็คุยในเรื่องของภาคการเงินการคลังเป็นหลักนะครับผมก็แตะในประเด็นที่ว่าเรื่องของพอหลังจากปิดเมืองแล้วถึงแม้จะเปิดเมืองก็ตามเนี่ยภาพเศรษฐกิจก็ไม่ได้เต็มที่นะภาคการคลังก็ต้องอัดฉีดมากขึ้นจะสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี อ่าแล้วแต่แล้วแต่แต่ละประเทศเลยอัดฉีดกันเข้าไปนะครับผมซึ่งตามหลักเนี่ยอย่างที่คุณปุ้ยก็พูดว่าเฮ้ยมันจะทำให้เรื่องของพันธบัตรผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ยมันต้องเด้งขึ้นเพราะว่าพอก่อหนี้มากขึ้นแต่ว่าภาคการเงินเขาก็เข้ามาช่วยเป็นพระเอกขี่ม้าขาวเข้ามาซื้อ พันธบัตรตรงนี้ก็ทำให้กดยิวให้ยังต่ำอยู่ได้ผลตอบแทนพันธบัตรต่ำอยู่ได้ก็เป็นผลที่ทำให้เรื่องของภาคการ รัฐบาลเนี่ยไม่ต้องจำเป็นจะต้องจ่ายเงินเยอะขึ้นแต่มันก็จะกระทบต่อเรื่องของ การลงทุนอย่างในเรื่องของกลุ่มหุ้นกลุ่มธนาคารก็อาจจะได้รับผลกระทบเพราะว่า yield curve มันก็อาจจะแบนลงใช่ไหมครับผมไม่รู้เรื่องการทำ yield curve control การคุมผลตอบแทนพันธบัตรหรือว่าการทำ เอ็ม เอ็ม ที Modern Monetary Theory ต่างๆเนี่ยหลักๆก็คือการเข้าไปซื้อแบงก์ชาติเข้าไปซื้อพันธบัตรต่างๆอันนี้ก็จะเป็นส่วนช่วยด้วยคราวนี้มันก็จะลิงก์เข้าไปสู่ในเรื่องของการลงทุนต่างๆครับผมอย่างเช่นในเรื่องของด้านหุ้นใช่ไหมครับด้านหุ้นเนี่ยเรามองว่ายังไงนะครับ
ครับ หุ้นเนี่ยคือ เราพูดกันตามตรงนะครับว่าปริมาณเงินที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยแต่ทางเลือกในการลงทุนอ่ะมันไม่ได้เพิ่มตาม
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินที่เพิ่มมากขึ้นนะครับมันจะมุ่งไปสู่สินทรัพย์ทางการเงินที่มีคุณภาพสูงๆมากขึ้นกว่าเดิมอีก
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีนะครับอย่างพวก
อืม
Apple Facebook หรือว่า
อืมน้องเอ็มเชียร์ตลอดอืม
หรือว่าแบบพวก Amazon พวกอะไรพวกนี้เนี่ยมันแพงมันแพงจริงแต่คุณภาพมันสูง
ครับ ครับ อย่างน่าสนใจอยู่
ใช่
อืมอืมอืม
มันก็เงินมันก็พุ่งไปที่ตรงนั้น
อืมอืมครับแล้วสินทรัพย์ที่สองที่น่าสนใจก็คือเรื่องของทองคำ
นะครับ
ใช่ค่ะ ก็คือการที่เรียวยิวยังอยู่ในระดับที่ติดลบนะคะ
ครับ
เพราะเราก็บอกกันแล้วว่าบอนด์ยิวยังอยู่ในระดับต่ำใช่ไหมคะ
อืม ครับ ครับ
ในขณะที่การคาดการณ์เงินเฟ้อเนี่ยมันเพิ่มขึ้น
อืม
อ่า มันก็ทำให้เรียวเรียวยิวเนี่ยมันยังติดลบอยู่ มันก็สนับสนุนทองคำบวกกับความผันผวนที่ยังเพิ่มขึ้นอยู่นะคะ จากทั้งหลายเรื่องเลยโควิดยังไม่จบ
อืม อืม
ยังไม่มีวัคซีนนะคะ
อ่า
มันก็ยัง support ทองคำ
geopolitics ต่างๆการรบพุ่งกันสงครามเย็นจีนอเมริกาครับผมครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง ใช่ ค่ะแล้วก็อ่าอย่างถ้าเป็น REIT เอง ถ้าคนที่แบบว่าลงทุนระยะยาวเนาะแล้วก็หวังกระแสเงินสดที่เข้ามา
เออสินทรัพย์อีกด้านหนึ่ง ครับผม ของ
ก็
อสังหาริมทรัพย์อืม
ใช่ค่ะไอตัวส่วนของอัตราเงินปันผลเนี่ยก็ยังให้ return ที่มากกว่าผลตอบแทนของพันธบัตรก็ยังมี
ครับ อืม
cash flow แต่ก็ต้องระวังสำหรับคนที่อยากเข้าแล้วเพื่อหวัง capital gain นะคะเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นยุคของ
อืม
new normal อย่างที่เราเราได้คุยกันไปแล้วว่ามันอาจจะไม่ได้ได้รับ
อืม
return เนี่ยที่มากเท่านั้นได้เหมือนในอดีต
อืมส่วน สุดท้ายเรื่องหุ้นกู้ก็อาจจะต้องเลือกหน่อยนึง
เลือกที่เป็น investment grade นะคะ
ครับ
จะดีสักกว่า เพราะว่ามันเราก็ยังไม่รู้เนาะว่าถ้าเกิดมันกลับมาระบาดรอบสองแล้วต้องมาล็อกดาวน์ในหลาย ๆ ประเทศอีกอาจจะเกิดการ default สำหรับบางบริษัทที่ไม่เข้มแข็งพอได้ค่ะ
ครับ
ครับผม
ครับก็วันนี้เราก็ครบครบถ้วนทุกประเด็นนะครับผมทั้งเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนหุ้นแล้วก็ตราเอ่อเรื่องของตราสารการลงทุนต่างๆเอ่อแล้วก็สินทรัพย์ทางเลือกต่างๆนะครับผมก็อย่างที่ได้เรียนไปนะครับผมเรื่องของการลงทุนเรื่องของการบริหารจัดการความมั่งคั่งในสำคัญนะฮะเรารายการ Wealth Matter เนี่ยเราก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะให้คำแนะนำข้อข้อเสนอแนะตรงนี้นะครับผมวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วเราสามคนขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ